ดีครับ
ไหว้ด้วยครับ
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในป่าตั้งใจจะตั้งใจไปไหนตั้งใจจะกระโดดตรงนั้นก็กระโดด
ตั้งใจพายายมาเก็บสะเดาครับ
ตาเสือกับหมาตะกะได้
อยู่ป่าหลังบ้านนะจ๊ะนี่
ตรงยุบเลยที่นี่ตัว ตัวเจ็บ
พาหลานที่มาเก็บเอายอดสะเดาจ้ะ มันคือสูงแต่จะได้กินไหมนี่น่ะ
ใช่ปะเอาตัวเก็บไปตัวซะ
ดูถั่ว นี่จ้ะต้นสะเดา นี่ ยอดกำลังอ่อนเลยจ้ะ โอ้มันจะได้กินนี่ แต่ว่าข้างล่างก็ยึดเอาก็พอได้กินอยู่เนาะนี่ แล้วจ้ะจ้ะ ต้นย้อยใหญ่เนาะนี่ ต้นกลางนี่เด้อจ้ะนี่ เดี๋ยวเก็บก่อนเด้อจ้ะเก็บก่อน ตากับหลานเขาให้เขาเดินไปเล่นกันนั่น สองทุ่มแล้วเด้อจ้ะนี่แต่ยังมีแดดอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยว จะไม่หา ไม่ได้ใส่รองเท้าบูทมาป่าคือลูกแทน เดี๋ยวเดี๋ยวหาไม้เขี่ยจักหน่อยก่อน
หน่อย
ใจถ่ายวิดีโอให้ยายเหรอ
ใช่ถ่าย
ถ่ายเป็นหรือเปล่า
ถ่ายเป็นอยู่ก็ถ่ายอยู่ มาแล้วเหรอ จบแล้ว ตานึดนึดอะไรตาอะไรตา ใจ มีดอกไม้อยู่ตรงนี้ตั้งใจจะเอากลับบ้าน แล้วก็ตั้งใจตั้งใจอยู่ที่นี่ตั้งใจอยู่ในป่า
ป่าข้างบ้านครับ
ใช่ข้างบ้าน
เดินเล่นชมวิวครับ
ใช่เดินเล่นชมวิว
จะเอาดอกไม้ไปฝากสาวไหนเลย
แต่เอาดอกไม้ไปฝากแม่
เหรอใช่หรือเปล่า
ตั้งใจ จะใส่ใส่น้ำในแก้วแล้วก็ใส่ใส่ดอกไม้ในแก้ว
เหรอครับ
ใช่ เดี๋ยวเราไม่ใส่น้ำในแก้วดอกไม้ก็จะตาย
เหรอครับ
จะตายเลย
ดูย้ายได้สะเดาแล้วจ้ะ ได้สะเดาเนี่ยเอาถุงดำใส่
ได้กูกล่าวว่าหมา
ได้กำใหญ่หนึ่งละจ้ะ
Mitä toi on?
แล้วก็ป้าเนยจะให้ดูไอ้
Hevonen.
วาราบิหลายหลายเด้อจ้ะนี่
Mm.
กำลังขึ้นมีแต่มีแต่อวบอวบไปจ้ะนี่ วาราบิวาราบิ
Ovi sitten.
คนจีนคนญี่ปุ่นทางไหนเขากินกันเด้อจ้ะนี่ บอกว่าเอาไปต้มแล้วก็ แช่น้ำ แช่น้ำด่างนะจ๊ะ คนโบราณเขาก็แช่น้ำขี้เถ้าเนาะ แต่ว่าคนสมัยนี้เขาก็แช่น้ำอะไรให้ไอ้ ผงโซดานั่นไหมจ๊ะ เบกกิ้งโซดาน่ะมันเป็นด่างเนาะ เนี่ยหลายหลายจ้ะ ดูเถอะกำลังขึ้นเต็มเลย แต่ว่าป้าเนยบ่เคยกินดอกจ้ะ บ่เคยกินก็เลยบ่กินมันดอกเนาะ ผักเองก็บ่อดบ่อยากดอกเนาะ
Lisää. Se lisää, otetaan lisää jäi.
เห็นคลิปวิดีโอคนจีนเขาเอาไป เขาเอาไปตากหรือจะเขาลวกแล้วเขาก็ตาก เขาลวกแล้วเขาก็ตากแห้งเนาะ เป็นการถนอมอาหาร ไปต่อ นี่จ้ะหลังบ้านได้จ้ะนี่ป่าข้างบ้านนี่ ก็บ่ค่อยได้มาเดินหรอกจ้ะนานๆมาที เลิกงานแล้วก็จักกะทำอะไรต่ออะไรเลี้ยงหลานเด้งอะไรเด้ง เราฟินแลนด์กับอากาศมันก็บ่ค่อยดีเนาะมันก็หนาวหนาวเนาะ อันนี้อากาศดีก็พากันออกมาเดินเล่น
Otetaan meidän taukoja tässä.
แล้วจ้ะสองทุ่มครึ่งแล้วเด้จ้ะ
Otetaan meidän taukoja tässä.
สองทุ่มครึ่งแล้วอากาศดีดีนะแดดยังจ้าอยู่เลยจ้ะ นี่ต้นนี้ก็เป็นดงวาลาบิวาลาบิ หรืออัน ผักกูดนั่นแหละจ้ะผักกูดวาลาบิ
Mun, mun kengän melkein pois.
มันคือรกเถอะป่าไม่ค่อยได้มาไหม
Me, kengän melkein kato pois.
ไม่ค่อยได้มาแถวนี้เท่าไหร่จ้ะ มันต้องเดินผ่าน
Don't
ป่าใหญ่ออกมามันถึงจะทะลุทุ่งนา รู้จักปะในให้ดูนี่ดูวาลาบิมันขึ้นดู
Syö tossa.
ดูตรงนั้นยิ่งเป็นดงเลยจ้ะ เห็นไหมจ๊ะ กินบ่เป็นแม่จ้ะกินบ่เป็นก็บ่กินมันดอกนี่
Toi kivi on tosi, tosi iso.
นี่
Sä, sä ei voi kannella, kun tämä on tässä. Mm. Sä ei voi kannella.
แกวแลนก็สิ้นในไป
Vai minäkö kohta kello on puoli yhdeksän.
อ๋อ พี่บอกว่ามันสองทุ่มครึ่งแล้วเด็กเดินกลับก็ พอละมั้ง จะไปตัดหญ้าหลังบ้านจักหน่อย จะพาไปดูทุ่งนาฝั่งนู้นกับบ่ไปดอกจ้ะ
Tämä kohta kukka,
เดินป่าผ่าทุ่งนาไปก็ยุงแล้วจ้ะนี่เริ่ม
kukka, kukka, sitten se alas.
เริ่มที่มียุงแล้วเอา
Sitten Asen kuu.
Se, se, se kuume.
อันนี้พาไปดูทุ่ง ไอ้นี่เขาบาเล่เขานี่ เขาบาเล่เขากำลัง ขึ้นปีนี้เขาจะขึ้นดีอยู่แล้วว่าฝนตกดีดีจ้ะ ปีที่แล้วช่วงเขามันงอกนี่มันแล้งรัดเด้จ้ะ มันแล้งรัดไหมปีที่แล้ว ตรงนี้ก็จะบ่ค่อยเห็นทุ่งนามันมีป่าบังนะจ๊ะ ถ้าเดินไปอีกหน่อยนึงมันจะเห็นทุ่งโล่งเลย ก็น่าให้ดูต้นอันนี้เด้อจ้ะนี่ ผู้โยภาษาฟิน มันกินได้เด้อจ้ะนี่ แต่ว่า บางคนกับแพ้ป้าเนยกินดูแล้วจ้ะป้าเนยเอาไปกินแล้ว อร่อยอร่อยเลยจ้ะ ต้มจิ้มน้ำพริก ต้มกินกับน้ำพริกอู้อร่อย แต่ว่าวงเล็บ แพ้จ้ะแพ้เป็นอาการยังไงวันนี้ เมื่อยเพลียไหม ไหนล่ะป้าเนย เดี๋ยวจะให้ดู เมื่อยแล้วก็เพลียบ่มีแรง ป้าเนยว่าแม่นแท้ แต่ขอบอกว่าอร่อยมากเลยจ้ะ นี่ ป้าเนยก็เห็นเขากินแล้วในหนังสือมันก็ว่ากินได้จ้ะ มีหนังสือป้าเนยมีหนังสือฟินว่ากินได้ แต่ว่าก็จะเขาก็จะบอกอยู่บางคนก็จะแพ้ แต่ปรากฏว่าป้าเนยแพ้ไหมจ๊ะ แฟนป้าเนยก็แพ้ แต่แกไม่ได้กินดอกแค่แกได้กินแกก็แพ้แล้วจ้ะนี่ ปูโยภาษาฟินเอ้ยภาษาอื่นจะเรียกอะไรโอ้ยุงก็มาละเด้อจ้ะ โอ้โอ้โอ้ โอ้ยุงมา ไปไปพาหลาน ออกจากป่าเถอะมัน เริ่มแดดหายแล้วก็ยุงมาจ้ะ ตุลาฮึดตัวเสีย มันก็ได้ดอกไม้ ดอก หอมหอมจ้ะคือดอกมะลินี่แหละ เอาให้ดอกไม้กับทุกคนหน่อยครับ ดอกไม้หอมหอมให้กับทุกคนหน่อยครับ <laughs> เดี๋ยวทำหน้า <laughs> ไปกลับบ้านลูกยุงมาแล้วไป
Mitä kotiin?
นั่นนะ
Taisin mitä kotiin.
ทั้งตาทั้งหลานพอปันกันเลยเนาะ
Mitäs toi tossa?
หลานก็บ่ยอมเดินเด้ ตาก็อยากแบกกันดีแท้ๆเอาแบกซะอีกหน่อยเขาใหญ่กว่านี้ก็จะแบกเขาบ่ไหวแล้วตาเอ้ย <laughs>